สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
ค่ะ
วันนี้จะมาคุยว่าคนมีองค์เนี่ยอย่างไรอย่างไรก็ต้องรับขันอยู่วันยังค่ำมีหลายคนมาหาผมนะแล้วก็พูดเหมือนกลบเกลื่อนว่าฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องรับขันอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่เชื่อ นะ
บางคนหายไปกับโควิด
คือมันไม่มีประโยชน์เลยเอาพูดตรงๆเลยมันไม่มีประโยชน์เลยคุณจะเถียงใครก็เถียงได้แต่คุณจะหนีสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองมันหนีไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ย พยายามจะเถียงว่าฉันไม่ต้องรับขันก็อยู่ได้แต่สุดท้ายมันก็มีแต่เรื่อง เอาละ เดี๋ยวผมจะ บูชาองค์เทพก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิโอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ตติยัม
ปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
อิติ
สุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมมานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกาโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ เทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา หลายๆคนน่ะ ชอบหนี อะไรรู้ไหม บอกว่ามันไม่จำเป็นหรอกเรื่องการรับคงรับขันอะไรเงี้ยคือคิดกันแบบเนี้ยและสุดท้ายมันก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนเอาตอนอายุมากๆมันคือชีวิตมันไปไม่ถึงไหนจริงๆนะพอชีวิตมันไปไม่ถึงไหนเสร็จอาจารย์จะทำยังไงให้ชีวิตผมไปได้ไกล หลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเก่งแล้วบางคนก็คิดว่าตัวเองแน่แล้วบางคนก็คิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่จำเป็นก็ได้แต่เรื่องการรับขันเนี่ยหลายๆคนก็บอกเฮ้ยมันหลายคนวงนอกที่เขาไม่รู้เรื่องเขาจะพูดนะว่าเฮ้ยไอ้ขันเนี่ยที่รับกันเนี่ยมันขันผีนะมันไม่ใช่ขันเทพบอกงี้ อ้าวแล้วคุณเป็นผีไหมวันหนึ่งคุณก็ต้องเป็นผี แล้วคุณมีเทพไหมคุณก็ต้องคุณถามว่าเทพนี้พระพุทธเจ้าก็ยังบอกว่าถ้าทำบุญสร้างบารมีไว้ดีก็ไปเป็นโดยธรรมชาติแต่ว่าถามว่า หลายๆคนก็ชอบพูดว่าไม่จำเป็นหรอกนะไม่เห็นความสำคัญแต่พอสุดท้ายแล้วอะพอมันมาถึงจุดที่เรียกว่าจุดดิ่งเหวอะจุดดิ่งเหวก็คือหมด พอหมดจริงๆอะรู้ว่าตัวเองเป็นอะแต่ว่าหนีอยู่อย่างนั้นหนีไปหนีไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าหนีไม่ออก ถ้าถามว่าเขาวางตัวไว้ไหมเขาวางตัวไว้แต่ก่อนเกิดแล้วแต่ถ้าเราไม่เป็นผู้ไม่รักษาสัจจะท่านก็ไม่รักษาสัจจะเหมือนกันนะเพราะว่ามนุษย์ไม่รักษาสัจจะกับท่านก่อน สัจจะในที่นี้ก็คือว่าผมเนี่ยถ้าผมได้ไปเกิดแล้วเนี่ยผมจะไปช่วยคนนะผมจะเองเนี่ยจะแบบอุทิศชีวิตเนี่ยเพื่อการช่วยคนให้กับองค์บรมเทพต่างๆหรือว่าองค์ปู่หรือทรงฤาษีต่างๆเนี่ยก็ไม่เอากันเองนะหนีกันไปเองนะ พอหนีกันไปเสร็จใช่ป่ะมันจะเกิดช่วงหนึ่งที่เขาเรียกว่าช่วงดวงตกพอดวงตกมากๆมากๆมากๆเนี่ยองค์เทพจะเข้าแทรก แทรกนี่ไม่ใช่อะไรเล็งเห็นว่าผู้เนี้ยถ้ายังมีอะไรนะมีลมหายใจในโลกมนุษย์เนี่ยก็จะช่วยคนได้ต่อแต่ถ้าเกิดว่าคนนี้ตายซะมันก็เสียเปล่าเอาพูดตรงๆนะท่านก็คิดว่า โปรดสัตว์แล้วกันท่านก็เลยมาช่วยพอช่วยเสร็จก็เล็งพยายามหนีกันอยู่อย่างนั้นหนีนะทั้งที่ว่ารู้ว่าหน้าที่ของตัวเองก็คือว่าต้องไปเป็นคนทรงอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีเยอะนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมอ่านหนังสือเรื่องอะไรนะ โอ้ร่างทรงองค์เทพนะมีจริงหรือเป็นเพียงเรื่องเล่านะผมนั่งอ่านอ่านไปอ่านมาอ่านไปอ่านมามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันเป็นหนังสือที่อยู่ในหมวดเขาเรียกว่าศาสนาและความเชื่อ <coughs> ตอนที่ผมอ่านหนังสือเล่มนั้นน่ะ เวลาที่อ่านใจต้องนิ่งและต้องคิดให้เป็นกลางที่สุดนะ คือมนุษย์เราเนี่ย มีโอกาสได้ทำบุญมีโอกาสได้ พบพุทธศาสนามีโอกาสได้พบ รูปปั้นองค์เทพต่างๆและมีอีกอย่างหนึ่งคือมีโอกาสได้ที่จะได้เรียนรู้ได้เข้าใจในสัจธรรมนะความจริงหลายๆอย่าง สัจธรรมความจริงที่เป็นสุดยอดของที่สุดก็คืออสุภกรรมฐานคือซากศพและสัจธรรมที่ความสร้างความเป็นอริยเจ้าอริยบุคคลก็คือการได้เกิดมาได้พบพุทธศาสนา นะจึงได้มีขั้นตอนที่พระพุทธองค์วางไว้แล้วทำให้สูงขึ้นถามว่าองค์เทพเหล่านี้เกิดจากอะไรเกิดจากการบำเพ็ญเพียรการสร้างบารมีขึ้นมาแล้วถามว่าเราเนี่ยเป็นใครนะบางคนเนี่ยพ่อเป็นมนุษย์แม่เป็นมนุษย์มีความคิดเป็นมนุษย์ก็คือว่าเฮ้ย แกเนี่ยเป็นลูกของฉัน แล้วลูกไปถามพ่อแม่เรื่ององค์เทพก็บอกว่าแกเป็นลูกของฉันแกจะเอาสังขารของฉันน่ะคือมองแบบเห็นแก่ตัว ผมเข้าใจคำหนึ่งตอนในเวลานั้นเข้ามาในใจว่าอะไรรู้ไหม มนุษย์เขี้ยวเหม็นเขี้ยวเข็นเทวดาคือ
มนุษย์
มนุษย์ขี้เหม็นเขี้ยวเข็นเทวดาตอนนั้นเราก็เข้าใจว่าอ๋อ
อืม
เทวดาเนี่ยมนุษย์อยากให้เทวดาช่วยแต่มนุษย์ไม่ช่วยเทวดาเลยนะอันนี้เรื่องจริงครับนะ ว่ามนุษย์เนี่ยอยากให้เทวดามาช่วยแต่ว่าถึงเวลามนุษย์ไม่ช่วยเทวดาไม่ช่วยคืออะไรรู้ไหมในที่นี้ ไม่ช่วยไม่คิดไม่ช่วยสร้างไม่ช่วยมองไม่ช่วยดูไม่ทำอะไรเลยแล้วสุดท้ายไงรู้ไหมมองว่ามนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ยมองเทพยดาเหมือนกับว่ามาขอร่างอะไรเงี้ยจริงไม่ได้ขอเลยแต่ว่าท่านมาเนี่ยเพราะท่านเห็นว่า มันร่างมนุษย์เนี่ยประเสริฐไหมประเสริฐสามารถใช้ต่อบุญได้ไหมต่อบุญได้ถามว่าถ้าใช้ต่อบุญได้ท่านจึงต้องมาถามว่ามาเพราะอะไรเพราะว่า
จะบอกว่าภพมนุษย์เนี่ยเป็นภพเดียวที่ได้สร้างบุญสามารถสร้างบุญได้
ใช่สร้างบุญสร้างบารมีได้เพราะว่ามันมีโลกธาตุโลกธาตุก็คือดินน้ำลมไฟรวมร่างเป็นมนุษย์ แล้วร่างมนุษย์เนี่ยพุทธเจ้าเองเนี่ยจริงๆอ่ะท่านจะไปจริงๆท่านบอกแล้วว่าถ้าท่านไม่มาตรัสรู้ในโลกมนุษย์เนี่ยก็คงจะไม่ได้เห็นไม่ได้พบไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่พุทธเจ้าเป็นประเพณีเลยพระพุทธเจ้าจะต้องมาที่ชมพูทวีปตรงที่เราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยก็คือว่าเป็นชมพูทวีปเพื่อมาอะไรเพื่อมาสั่งสอนมาโปรดมนุษย์เพื่อมาทำให้มนุษย์เห็นสัจธรรมเห็นความ รักโลภโกรธหลงและอีกอย่างหนึ่งเป็นวิบากของการที่มนุษย์เราต้องมารับเศษกรรมในโลกมนุษย์ถามว่ามนุษย์เนี่ยมีทั้งมนุษย์สร้างบุญและมนุษย์สเปโตมนุษย์เปรตนะมนุษย์ที่ไม่มีอะไรเลยก็มีนะมนุษย์สเปโตและมนุษย์สมบัติ มนุษย์ที่เป็นมนุษย์สมบัติก็คือเป็นมนุษย์ที่เกิดมาสวดมนต์ ภาวนาสร้างบารมีส่วนมนุษย์สเปโตเกิดมากินเหล้ากินเบียร์เที่ยวไปเรื่อยนะเสพยา
อืม อื ม
อันนี้เขาเรียกว่ามนุษย์มันยังมีแบ่งมนุษย์ออกไปอีก ถามว่า เราจะเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์ในโลกเลยเหรอนะเกิดมาเนี่ยไม่คิดจะช่วยใครไปจนตายเลยเหรอนะคิดแค่ว่าเฮ้ยเกิดมาเนี่ยร่างกูเป็นสมบัติของกูใช่ถูกต้อง
อืม
นะร่างกูเป็นสมบัติของกูนะกูเกิดมาเนี่ยแต่ถามว่าคุณครองขันได้100 ปีคุณก็ต้องตายจากใช่ไหม
ใช่ครองได้เพียงชั่วครู่ชั่วยามเหมือนมาเช่า เช่าอยู่
เช่าอยู่เขาบอกว่าร่างกายคนเนี่ยเหมือนบ้านเช่าเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปหลงว่ามันมากหลงนี่คืออะไรรู้ไหมหลงว่ามันจะสมมาว่ามันเนี่ยจะอยู่ไหมมันเป็นของเราไหมผมพูดเลยนะ ในโลกเนี่ยโลกธาตุทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นของเราจริงนะ เมื่อถึงวันเวลาโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาทวงเราว่าก่อนจะทวงทั้งหมดนั้นน่ะเราได้สร้างอะไรไว้ให้คนอื่นเขารักไหม เราได้สร้างอะไรให้คนอื่นมองเห็นสัจธรรมไหมสัจธรรมความจริงเนี่ยคนบอกว่าร่างทรงไม่มีจริงในโลกผมเชื่อว่าคนที่ศึกษาด้านจิตวิญญาณเขาบอกเลยนะท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีดอกเปรียบเหมือนดอกบัวสีเหลาผมเชื่ออย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครูบาอาจารย์สอนสมาธิอ่ะหนึ่งเขาบอก100คนจะมีเชื่อ1คนในนั้นอีก99คนจะไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสัจธรรมความจริงคือไม่ได้บำเพ็ญบารมีมาร่วมกันจึงไม่เชื่อแต่คนที่เชื่อนั้นน่ะเกิดจากการบำเพ็ญบารมีมาร่วมกันถึงได้เชื่อเพราะฉะนั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยแม้กระทั่งเรื่ององค์เทพนะเรื่องการหนีการรับขันเนี่ยผมบอกเลย ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ช้าไม่ช้าถึงจะช้าแต่ก็ต้องรับผมเชื่อเพราะขนาดร่างปู่ฤาษีนารายณ์ที่ผมรู้จักอายุ65ยังบินจากแคนาดากลับมาประเทศไทยมาทำอะไรมารับขันทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนที่เกิดในไทยโตในไทยแต่ไปเรียนเมืองนอกเรียนฝรั่งแล้วอยู่กับพวกฝรั่งจนได้สัญชาติฝรั่งแต่ลองนึกดูอยู่ดีๆวันหนึ่งปู่ฤาษีนารายณ์เอาตีนมาเขี่ยเลยบอกไปกลับเมืองไทยบอกงี้ไปทำอะไรบอกไปช่วยคน ก็กลับมาแกก็กลับมาแกก็มาตั้งตำหนักทั้งที่ว่าแกเป็นคนหัววิทยาศาสตร์จัดๆแกบอกว่าแกจบวิทยาศาสตร์มานะบอกงี้แล้วทำไมให้แกมาอยู่แบบนี้แกบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ที่นู่นบอกงี้ร่างกายมันถึงบั้นปลายมันต้องช่วยคนบอกงี้ แต่จริงๆอ่ะร่างกายไม่จำเป็นต้องบั้นปลายก็ช่วยคนได้นะร่างกายปัจจุบันเนี่ยที่เรามีกันทั้งหลายเนี่ย
อืม มาแล้วแต่ว่าจะรู้ตัวตอนไหนอะ
ใช่นั่นแหละสำคัญที่สุดผมพูดเลยนะว่าไอ้เรื่องขันครูเนี่ยหลายๆคนด่าหลายๆคนปรามาสหลายๆคนดูถูกบอกไอ้ขันครูขันผีขันปีศาจผมบอกเลยนะ
ค่ะ
มันมีจริงครับไอ้ขันเทพอ่ะนะขันเทพขันครูที่ไว้รับขันนะมีจริงแต่แค่เพียงว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจและพูดด้วยอะไรรู้ไหมการคะนองปากเพราะความไม่รู้นะ
ก่อนจะบูลลี่ใครอ่ะมันต้องมีสาเหตุก่อนต้นตอของน้ำมันอ่ะ
อืม
ว่ามันเป็นเรื่องจริง
อืม
คนถึงบูลลี่ว่าให้มันไม่จริง
ใช่เขาก็อย่างไอเนี่ยอย่างไม่ต้องเอามากหรอกนรกสวรรค์เขาบอกว่านรกอยู่ในอกสวรรค์
อืม
เรา
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
จริงๆมันมี ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมตักบาตรเทโวโรหณะเปิดทั้งสามโลก
หมายถึงอะไรมีจริงคืออะไร
มีจริงในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้าเคยแสดงมาในพระไตรปิฎก ในวัน
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเนี่ยนะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อันนั้นเป็นแค่เพียงคำเปรียบเทียบแต่
เอาเมื่อกี้ท็อปว่าจะพูดคำนี้เหรอ
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเนี่ยมันใช่ถูกต้องมันใช่ระดับหนึ่งแต่อันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดแต่เรื่องจริงอ่ะ มีคนบอกว่านรกไม่มีจริงสวรรค์ไม่มีจริงคุณไปดูตักบาตรเทโวโรหณะวันนั้นเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรม แสดงธรรมเปิดโลกธาตุทั้งสามโลกถามว่าเปิดโลกธาตุทำไม
ดูอะไรคะอาจารย์ท็อปดู
ดูในการ์ตูนเรื่องพุทธเจ้า
อ๋อ
นะ ท่านก็เขียนเอาไว้และท่านเขียนไว้ในพระไตรปิฎกวันนั้นน่ะ ท่านลงมาเมืองมนุษย์เนี่ยท่านเปิดให้ดูในนรกเลยเปิดให้ดูทั้งบนสวรรค์ว่ามันมีจริง
อ่ะถ้าอยากดูไป search ใน YouTube ว่าอะไร
นะก็ตักวันตักบาตรเทโวโรหณะคือพุทธเจ้าออกพรรษาพุทธเจ้าออกลงมาจากนะ
ที่จะดูการ์ตูนเรื่องนั้นนะนะ
ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนั่นแหละ
ตักบาตรเทโวโรหณะอะ
นั่นแหละ
search หาคำนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าโปรดพุทธมารดาครบ3 เดือนแล้วตอนที่ท่านลงมาเนี่ย แล้วท่านแสดงธรรมก็คือท่านให้เห็นว่านรกมีอยู่จริงสวรรค์มีอยู่จริงพระเทวดาลงมาส่งท่านนะพระพรหมถือไอ้นี่ถือฉัตรมาส่วน
อืม
พระอินทร์เนี่ยถือบาตรลงมาเดินตามมากันอันนี้เรื่องจริงนะแล้วข้างล่างอ่ะเห็นน่ะให้เห็นนรกด้วยกันว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ให้เห็นถามว่าทำไมต้องให้เห็นให้เห็นเพื่อได้สร้างบุญว่าเนี่ยเธอถ้าเธอทำไม่ดีเธอจะไปอยู่ตรงนี้ท่านสอนในวันนั้นแต่ถามว่ามนุษย์เนี่ยใส่ใจไหมไม่ใส่ใจผมบอกเลยนะทุกวันเนี่ย90%ไม่ค่อยจะเชื่อถ้าเชื่อก็คือด่าคนที่แบบว่าเชื่อมึงว่าสิ่งเหล่านี้ว่างมงายอย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมเชื่ออย่างนึง
อืม
ว่าไอ้สิ่งเนี่ยที่พุทธเจ้าพูดออกมาหรือตรัสออกมาหรือพูดออกมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่จริงทั้งหมด แม้กระทั่งในพระไตรปิฎกยังกล่าวถึงท่านท้าวมหาสหัมบดีพรหมนะและท้าวมหาสักกะเทวราชผู้ไปเชิญพระพุทธมารดามาอันนี้เรื่องจริงนะท่านกล่าวทุกอย่างไว้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นแค่เพียงนิยายปรัมปราแต่งเพื่อให้คนมีความเชื่อแต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นเรื่องจริงอย่างพระเวสสันดรชาดกเงี้ยชาดกต่างๆคำว่าชาดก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 มาเนี่ยทุกชาติทุกภพไม่ว่ารจสามเอ่ยไม่ว่าจะเป็นพระเตมีใบเนี่ยหรือว่าจะเป็นพระมโหสถผู้เรืองปัญญาเนี่ยถามว่า มีจริงไหมก็มันคือชาติภพชาติภพชาติภพใดพระชาติภพหนึ่งแม้กระทั่งอะไรนะพระมหาชนกอย่างเงี้ยเหยียบปูและสุดท้ายปูช่วยกำลังจะจมน้ำมหาวิชยาลัยปูท่านเลยเปิดขึ้นมาเพราะว่าท่านยังนึกถึงท่านคือเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่พระโพธิสัตว์อยู่กลางทะเลแล้วเดือดร้อนจะมีปูยักษ์
อืม
ขึ้นมาช่วย ปูตัวเนี้ยจะมีความเขาเรียกความศรัทธานะต่อ พระโพธิสัตว์องค์ที่บำเพ็ญบารมีชั้นสูงอันนี้จริงๆนะครับนะเอาละเวลาก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเชื่อผมอย่างหนึ่ง ขันครูเปรียบเหมือนดอกไม้นะขันห้าคนบอกว่าเอ้ยผีปีศาจผมพูดคำหนึ่งไม่ใช่คุณต้องคิดให้ดีว่า เทวดาก็มีพรหมก็มีนะเพราะฉะนั้นคุณอย่ามองว่าเป็นผีปีศาจทั้งหมดบางทีอยู่เหนือกว่าเราท้าวเวสสุวรรณน่ะคุณไปขนไหว้กันเยอะๆนะพญายมราชยังไงก็ต้องเจอสักวันหนึ่งนะเขามาแน่นอน
นี่จะบอ กว่าเธออย่าไปแบบ ปรามาสพร่ำเพรื่อ
ใช่ เวลาจะทำ
อย่าไปดูถูกคนนั้นไปวิจารณ์คนนั้นคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย ว่าเขาไปวัดเขาทำบุญเขาไหว้พระสวดมนต์เขา
มันเรื่องของเขา
รับขันครูเขาบูชาครูไหว้เทพอะไรเงี้ย
มันเรื่องของเขานะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของเราเอาละครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15ตามนี้ครับนะและผมครับอาจารย์ท็อปครับตามนี้ครับ
ค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลและเสียงครูค่ะติดต่อได้ค่ะที่
ตามนี้ครับนะตามนี้ครับ Facebook โอสิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ